มามา มา มา รับกันรับกัน คนละฟังเชิญกันมาเนี่ยมันจะไปเยี่ยม ข้ามมาข้ามมาข้ามมาคนละข้ามข้ามมาคนละข้าม
เพิ่นลอยมาตอนไหนเนาะเพราะว่าละ <laughs> ภาพไปนี่ ส่งข้อมูล เป็นบทท่านที่ป้ายไว้ว่าโวยมาเป็นส้มอยู่นะแต่ว่าคนถูกใจ มูลเนาะ คุณดอกลืมๆไปคุณดอกคนนะ